สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ไพ่อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ คือไพ่โคโคโลโนะในการเปิดดวงของคุณ มาดามจะเปิดไพ่โคโคโลโนะทั้งหมดสามใบ โดยการเปิดทีละใบ ใบแรกเนี่ย เมื่อเปิดแล้วเนี่ยมันโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วมาดามก็จะเปิดไพ่ยิปซีในการขยายความในแต่ละใบนะคะ ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนชาวราศีพฤษภบ้าง มาดามขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่โคโคโลโนะจะบอกอะไรชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้บ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเจ็ด ได้ราศีกรกฎและก็ราศีพิจิก กรกฎธาตุ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎและพิจิกธาตุน้ำทั้งคู่ ไพ่ใบนี้จัดว่าดีไหม ไพ่ใบนี้จริงๆจัดว่าดี ดีเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา ดีเกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง การทำงานที่เกี่ยวกับด้านการเดินทางต่างๆ ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือความรักเชิงหนุ่มสาวก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเจ็ด ได้เลือดกรุ๊ป เอ บี เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่เรียกว่าอาจจะเป็นช่วงของการที่ทำอะไร อย่าเห็นแก่ตัว ไพ่เตือนชาวราศีพฤษภ ทำอะไรอย่าเห็นแก่ตัว ต้องมีการเสียสละ ต้องทำเพื่อผู้อื่นนะคะ หรือยื่นมือเข้าช่วยคนอื่นบ้าง มีน้ำจิตน้ำใจ เป็นช่วงของการที่ต้องมีน้ำจิตน้ำใจ คำพูดคำจาเนี่ยของคุณอาจที่จะอย่าพูดในเชิงประชดประชันนะคะ พูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้จะยิ่งส่งผลดีให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภมากยิ่งขึ้น เพราะมันเป็นจังหวะของการมีเสน่ห์ของชาวราศีพฤษภมีเสน่ห์เกี่ยวกับด้านคำพูด มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน มีเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเพศตรงข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะบริหารเสน่ห์ของเรา เราจะเอาไปใช้เกี่ยวกับด้านไหน ถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปบริหารเสน่ห์กับเพศตรงข้าม คุณก็อาจจะไปบริหารเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่ให้มีความรักใคร่เมตตาช่วยเหลือผลักดันคุณ เป็นช่วงจังหวะถึงแม้จะเป็นไพ่ดีก็จริง แต่ก็จะมีเรื่องอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะแต่การอึดอัดใจเนี่ยมันสามารถข้ามผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณเอง อาจจะอึดอัดใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรืออาจจะอึดอัดใจจากความคิดนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณเองที่ชอบคิดชอบมโนไปเอง ชอบเอ่อ คิดลบ เพราะฉะนั้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยชาวราศีพฤษภถ้าคนโสดก็จัดว่ามีเสน่ห์นะ แล้วมันเป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณมาดูไพ่ยิปซีจะขยายความเอ่อไพ่ใบที่ห้าสิบเจ็ดนี้ว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่หกไม้เท้าหกไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะ มีเกณฑ์เดินทางอยู่เรื่อยๆ หรืออาจที่จะต้องทำอะไรที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดคำจา หรือว่าอาจจะต้องเดินทางไปพบปะเจอเจอลูกค้านะคะ พบปะเจอเจอกับผู้คนข้างนอก ออกสู่สังคมข้างนอกมากกว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำ ถ้าออกไปสู่สังคมข้างนอกจะมีโอกาสมีช่องทางดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณได้มากยิ่งขึ้น ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ The Star The Star ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่โดดเด่นของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ไม่ว่าจะโดดเด่นด้านการพูดการจา ไม่ว่าจะโดดเด่นเรื่องการทำงาน ไม่ว่าจะโดดเด่นแม้กระทั่งเรื่องความรักความมีเสน่ห์ของในตัวคุณ ถ้าโดดเด่นเรื่องงานคุณก็โดดเด่นเรียกว่าเข้าตากรรมการ ผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มมองเห็น อาจจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ บางคนอาจจะได้เอ่อได้โอกาสดีๆแบบไม่คาดคิดจากความโดดเด่นของตัวคุณ คุณอาจจะเป็นคนพูดที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน พูดจาดูน่ารักน่าฟัง พูดจาดูแบบว่ามีสัมมาคารวะนะคะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นตรงนี้มันจะผลักดันให้คุณได้รับโอกาสได้รับช่องทางดีๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าบางคนเนี่ยอาจจะโดดเด่นตรงที่ว่าโดดเด่นกับเพศตรงข้าม เขาจะมองว่าคุณนะดูมีเสน่ห์จังเลย แต่ก็ไม่กล้าจีบนะต้องบอกก่อน ถึงแม้จะโดดเด่นแต่ก็จะไม่ค่อยมีคนกล้าจีบคุณ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาคิดว่าโดดเด่นขนาดนี้ไม่น่าจะโสด แต่จริงๆแล้วต้องติดป้ายห้อยไว้เลยป่ะ หรือไม่ก็ใส่เสื้อแล้วแล้วสกรีนเลย โสดค่ะ โสดครับ อะไรแบบเนี้ย ถึงจะกล้าจีบเนาะ เพราะว่าในที่นี้เขาบอกว่าถึงจะโสดก็จริง แต่ไม่มีคนกล้าจีบ เพราะความโดดเด่นของคุณน่ะ ความโดดเด่นบวกกับคุณพูดเก่ง บวกกับคุณมีเสน่ห์ บวกกับคุณเป็นคนทำงานเก่งแคล่วคล่องว่องไว เขาคิดว่าอย่างเงี้ยไม่โสดแน่นอนนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบต้องบอกก่อนนะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภ ห้าดาบติดกับ The Star The Star เนี่ยโดดเด่นยังไม่พอมาเจอห้าดาบยิ่งโคตรโดดเด่นเลย ต้องพูดคำนี้เลยว่ายิ่งโคตรโดดเด่นเลย โดดเด่นเรื่องไหนโดดเด่นเรื่องงาน งานที่มีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลและออก เอ่ออาจจะเหนือผู้อื่น อาจจะมีความโดดเด่นที่เหนือผู้อื่นค่อนข้างมากเลยทีเดียว แต่ในที่นี้ไพ่เตือนว่า อย่าพูดอย่าบอกให้ใครฟังนะ กับเรื่องที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆ บางทีเนี่ย เขาอาจที่จะยังเป็นมิตรที่ดีกับเราอยู่ แต่พอเขารู้ว่าคุณได้รับโอกาสดีๆอะไรเข้ามา เขาอาจจะเกลียดอาจจะหมั่นไส้คุณแล้วไปยุแย่ ยุแย่ให้คนที่เขาเคยรักเคยเคยเมตตาคุณเคยให้การช่วยเหลือเนี่ย ทุกคนจะแอนตี้คุณแล้วก็จะเกลียดคุณแล้วก็กลายเป็นว่าคุณจะมีศัตรูโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นไพ่เตือนแล้วนะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภมีอะไรที่โดดเด่นเหนือใครก็ตาม ให้เก็บเงียบเอาไว้ห้ามพูดห้ามบอกห้ามคุย ห้ามอวดเด็ดขาด แต่ถ้าเขาจะรู้เราบอกถ้าเคยบอกว่าอ้าวเราไม่ได้บอกอะแต่เขารู้ถ้าเขารู้เองเขาจะอิจฉาน้อยกว่าที่รู้จากปากเรา ถ้ารู้จากปากเราเขาจะมีความรู้สึกว่าแหมขี้อวดจังเลยนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูแหมมาดามมีการเปลี่ยนเสียงด้วยนะเพราะ inner มาแรงไพ่ใบที่สองจะบอกอะไรชาวราศีพฤษภบ้าง ได้ไพ่ศูนย์สองนะคะ ได้ราศีกุมแล้วก็ราศี มิถุนอู้ ต้องบอกเลยนะ ชาวราศีพฤษภ ไพ่ใบนี้ก็โดดเด่นเรื่องอะไร เรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานเรื่องความรัก เรื่องเกี่ยวกับเอ่อการเดินทางการใช้คำพูดคำจาต่างๆ เขาบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีสองใบไพ่ดีหมดเลยนะ ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานไพ่ใบแรกเนี่ยดีแล้วยังมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาได้นะสำหรับใครที่เอ่อทำธุรกิจส่วนตัวส่วนไพ่ใบที่สองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไพ่ที่คุณไม่ควรอยู่กับที่ คุณอาจจะต้องไปพบปะเจอสังคมข้างนอก หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆ มีคนรักมีคนเมตตา มีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนคุณอยู่ลับๆนะคะ ไม่เปิดเผย ในที่นี้เป็นจังหวะของการมีเสน่ห์สำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภคนโสดเนี่ยบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตแน่ ส่วนคนไม่โสดต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่ง มันมีคนเข้ามาแน่ๆ เพราะมันเป็นจังหวะที่ คุณอะเหมือนมีเสน่ห์แล้วเข้าได้กับทุกเพศทุกวัยคุยอะไรก็แลดูสนุกดูทันสมัย ใครคุยด้วยแล้วก็จะรู้สึกมีความสุข มันจึงไปดึงดูดให้คนเข้ามา แล้วบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือบางทีคนที่เข้ามารู้ทั้งรู้ว่าเรามีคู่แต่ก็จะเอาต้องระวัง เพราะฉะนั้นอ่ะเรากำลังดีเรากำลังโดดเด่นแต่ว่า มารน่ะมันจะมาผจญเราด้วยการที่อะไรผิดศีลข้อสามเนี่ยต้องบอกเลยนะศีลห้าข้อเนี่ยนะสำหรับที่เอ่อ ปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่คนที่เป็นนักบวชเนี่ยมันต้องมีศีลห้าแล้วศีลข้อที่ร้ายแรงที่สุดคือศีลข้อสามเวลาผิดศีลข้อสามแล้วชีวิตคุณกำลังขึ้นแบบกำลังพุ่งขึ้นเนี่ยมันจะดับวูบตกล่วงลงมาอย่างรวดเร็วเหมือนเหมือนพลุที่จุดปุ้งขึ้นไปสวยแวบเดียวแล้วมันก็ดับหายไปประมาณนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะเราอย่าใช้ชีวิตแบบเป็นพลุเราไม่ได้เป็นพลุ เราจะต้องเป็น อะไรดี จะเป็นว่าวมันก็ยังหลุดลงหลุดลงมาได้ถ้ามันไม่ติดลมบนเพราะฉะนั้นน่ะเราควรที่จะต้องเป็นจรวด พุ่งขึ้นไปให้สูงสุดให้คนมองไม่เห็นให้สุดลูกหูลูกตาไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูจรวดเนี่ยถึงแม้น้ำมันหมดกาเอ่อ ระบบเชื้อเพลิงเขาหมดแต่เขาก็ยังมีมีการที่จะต้อง มีระยะเวลาของเขาแต่พุมันปุ้งเดียวมันจบนะเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าเป็นพุนะคะ มาดูไพ่ยิปซีขยายความสำหรับผู้ที่โอ้ ชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะจริงๆราศีพฤษภเนี่ยมาดามรู้อยู่แล้วตั้งแต่ทำมาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะดีค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็น ครึ่งปีแรกหรือไม่ว่าจะเป็นในแต่ละรายเดือนนะคะแล้วยังมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรเออไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณไพ่ก็ยังอยากจะบอกเลยนะว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า มีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณมีความรู้มีความสามารถมีความเก่งเฉพาะตัวเป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็ตาม คุณได้ศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างอย่างรอบคอบแล้วคุณสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภถ้ามาพูดถึงเรื่องงานคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ทำงานหรือมีเกณฑ์ของการได้เดินทางไปต่างประเทศหรืออาจจะมีการทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ก็ได้หรืออาจจะทำธุรกิจ เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกก็ได้แต่ถ้าถามถึงเรื่องความรักอาจจะพบรักกับชาวต่างชาตินะคะอาจจะมีคนต่างต่างชาติเข้ามามาพูดมาคุยกันแล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าคุณจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามมันเป็นความคิดที่รอบคอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้วในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักอ่ะอิจฉาชาวราศีพฤษภมากเลย อ่ะใบต่อมาได้ ราชาดาบราชาดาบเขาบอกถึงว่าเป็นช่วงของการมีอำนาจวาสนาบารมีนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานการทำงานที่คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มี power ในการทำงานอาจที่จะได้คุมงานมีลูกน้องมีบริวารแต่ต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณนะอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณอาจที่จะลงมืออาจจะสั่งการเองด้วยแล้วก็ลงมือไปทำควบคู่กับลูกน้องไปด้วยยิ่งดีนะคะลูกน้องแต่ว่าอย่าใช้พระเดชอย่างเดียวนะลงไปทำงานควบคู่กับลูกน้องแล้วใช้แต่พระเดช ลูกน้องจะรู้สึกอึดอัดนะคะมันต้องมีการที่หยอกล้อกันบ้าง หรือชื่นชมคนที่ขยันทำงานดีด้วย มันถึงจะเป็นผลดีเขาเรียกว่าการงานค่อนข้างโดดเด่นมาก การงานที่เกี่ยวกับด้านการนำเข้าส่งออกการงานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศหรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางคนอาจจะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศบางคนอาจจะได้ไปดูงานต่างประเทศหรือบางคนกำลังอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์ที่จะได้ไปในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ไพ่ใบต่อมา Chariot โอ้โหได้เดินทางแน่ๆใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ไปใครที่เอ่อจะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้เรียนเพียงแต่ว่าอาจจะรอช้านิดนึงหรืออาจจะรอมาสักระยะหนึ่งแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะมันเหมือนกับการที่เรียกว่าปัญหาต่างๆที่มันเข้ามารุมเร้าเนี่ยมันถูกแก้ไขให้หมดไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์และทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะส่วนเรื่องการงานเขาบอกว่าการงานของคุณโดดเด่นมากแน่นอน แล้วก็ มีเอ่อเป็นเป็นที่เรียกว่า เป็นคนที่ตัดสินใจดีรอบคอบเป็นคนที่มีความรอบรู้ปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานไม่มีใครแก้ไขได้ดีเท่ากับตัวคุณเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานดีถ้าเป็นเรื่องการเงินในนี้ยังไม่ได้ขึ้นไพ่การเงินเลยนะแล้วก็จะถามว่าการเงินขึ้นไหมยังไม่มีเรื่องการเงินโดดเด่นแต่เรื่องการงานดีมากนะคะเรื่องการงานดีเรื่องความรักดีเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายสิจะบอกเกี่ยวกับเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภบ้างหรือเปล่าแต่ถ้าเรื่องการงานกับเรื่องความรักค่อนข้างโดดเด่นแต่ว่าชาวราศีพฤษภต้องบอกก่อนนะใครที่โสดอย่าพบรักกับคนที่ต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปอาจที่จะต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางไปมาหาสู่พบปะเจอเจอกันอยู่บ่อยๆไม่ได้อยู่อาจจะไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันหรืออาจจะไม่ได้อยู่จังหวัดที่ใกล้เคียงอาจจะต้องอยู่จังหวัดที่ไกลๆออกไปต้องมีเกณฑ์ของการเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะถึงจะคบกันได้ยาวนานเพราะเพราะอะไรเพราะว่าตัวเราเองเป็นคนบ้างานอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กับกับครอบครัวเท่าไหร่นักหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักพอเวลาอยู่ห่างกันก็จะเข้าใจเองว่าอ่ะช่วงนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะต่างคนต่างยุ่งงานแต่พอเวลาที่มาเจอกันจะจะได้มีเวลาให้กันบ้างเพราะว่าลุยงานเต็มที่ไปแล้วก็ต้องเหลือเวลาไว้ให้กับความรักบ้างนะคะทีนี้มาดูไพ่ใบสุดท้ายไพ่โคโคโลโนะอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภบ้างไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ใบที่สามสิบสองได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรอือหือ <coughs> เมื่อกี้พูดถึง การเงินการเงินก็มาแล้วไพ่ใบนี้นะต้องบอกก่อนนะราศีพฤษภธาตุดินราศีมังกรธาตุดินเป็นไพ่ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินและเป็นไพ่ที่ดีแบบดีมากนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากเขาบอกว่าได้ไพ่ใบที่สามสิบสองได้เลือดกรุ๊ปบีด้วยเขาบอกว่าคุณเป็นคนหาเงินด้วยตัวคุณเอง การหาเงินการตัดสินใจการขยันนะคะเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความขยันประหยัด ขี้เหนียวนั่นแหละขยันประหยัดซื่อสัตย์แล้วก็อดทนหนักเอาเบาสู้มีภาวะของความเป็นผู้นำ ขี้เหนียวกับตัวเองแต่ไม่ขี้เหนียวกับคนในครอบครัวถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วหรือใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแต่ครอบครัวเดิมของคุณก็คือพ่อแม่พี่น้องคุณก็จะเป็นคนรักครอบครัวนะคะเสียสละเพื่อครอบครัวได้แต่กับตัวเองเนี่ยจะใช้ทั้งทีคิดแล้วคิดอีกแต่บทจะใช้ต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาจะใช้คิดแล้วคิดอีกแต่บทที่จะใช้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะใช้แบบประหยัดก็คือการที่เรียกว่าฉันต้องซื้อของดีๆฉันต้องซื้อของแบรนด์เนม เพื่อที่จะได้อยู่กับเราได้นานๆ ไม่ใช่ว่าซื้อของตามตลาดนัดแล้วเดี๋ยวซื้อแล้วซื้ออีก นั่นไม่ใช่นิสัยของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยถึงแม้จะขี้เหนียวก็จริงแต่เวลาจ่ายเขาจ่ายหนักนะ เพราะเขาจะซื้อของที่สามารถมีคุณภาพอยู่กับเขาไปได้นานๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเหมือนดูว่าเป็นคนขี้เหนียวแต่บางทีก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ แต่ฟุ่มเฟือยในที่นี้ต้องเป็นการฟุ่มเฟือยแบบคุ้มค่า เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีพฤษภเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง ฐานะความเป็นอยู่ของคุณ เพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ยิปซีขยายนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรอุ๊ยต้องบอกก่อนนะ ราศีพฤษภคุณได้ไพ่ดีทุกใบเลยนะคะ คุณได้ไพ่ดีทุกใบเลย เพราะฉะนั้นมาดูว่า ไพ่ใบแรกไพ่ใบแรกได้ได้ The Fool The Fool เขาบอกว่าการเงินที่อาจจะได้มาจากโครงการอะไรใหม่ๆที่คุณกำลังคิดจะทำหรือคุณอาจจะลงมือทำไปแล้วนะคะเป็นการเป็นงานหรือเป็นโครงการที่คุณอาจจะไม่ถนัด มันเป็นงานท้าทายความสามารถแต่ก็จะส่งผลเรื่องการเงินที่ดีให้กับชาวราศีพฤษภได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ต้องระมัดระวังว่า จะมีความรักเข้ามาอาจจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่าแต่อาจจะเป็นการรักกันแบบชนิดที่เขาเรียกว่าอะไรนะทดลองคบทดลองคุยไปก่อนยังไม่ได้จริงจังยังไม่ต้องการการผูกมัดยังไม่ต้องการการเปิดเผยหรืออาจที่จะยังไม่ต้องการความชัดเจน ดังนั้นนะอาจจะเป็นการที่เรียกว่า ไพ่เตือนนะคะไพ่เตือนชาวราศีพฤษภว่าถ้าเจอในลักษณะแบบนี้ อย่าไปเป็นพ่อบุญทุ่มหรือแม่บุญทุ่มนะคุณจะเสียเปล่าซะมากกว่านะคะเพราะด้วยด้วยการที่เรียกว่าถ้าคนเข้ามาเนี่ยเขาจะมองว่าคุณมีเงินนะคะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่สองถ้วยสองถ้วยค่อนข้างโดดเด่นเรื่องความรักความรักที่จะ แต่อย่างที่มาดามบอกอ่ะอาจจะพบรักกับชาวต่างชาติแต่จริงๆในคำว่าพบรักกับชาวต่างชาติคุณจะพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะเป็นคนบ้างานนะเป็นคนขยันนะแต่ในไพ่เนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามานะ จะมาในลักษณะของการมาเป็นเพื่อนกันก่อนพูดเล่นพูดหัวคุยกันสนิทไปสนิทมาก็รักกันแต่ทีนี้รักกันก็ต้องระวัง เขาจะเข้ามาในลักษณะไหนเข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าเห็นว่าเรามีเงินหรือเปล่าถึงเข้ามาไม่ได้จริงใจกับเราหรือเปล่าเป็นการแค่เพียงทดลองคบทดลองพูดทดลองคุยแต่เรื่องการเงินฉันไม่ทดลองนะถ้าจะเปย์ถ้าจะสปอยให้ฉันเอาหมดนะต้องเป็นแบบนี้ มันอาจจะเป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราขยันสปอยไปเรื่อยๆอ่ะแต่เกิดว่าเขา วันหนึ่งที่เราจะแสดงความชัดเจนว่าเราจะเป็นฟงเป็นแฟนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมาเขาไม่โอเคกับคุณนะแต่ถ้าแต่เป็นช่วงที่มีเสน่ห์มากนะคะมีเสน่ห์ถ้าเอาบริเอาเสน่ห์ไปบริหารเรื่องการเงินต้องบอกก่อนนะไพ่สองใบนี้ถ้าเอาเสน่ห์ไปบริหารเรื่องการเงินคุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามาเป็นโครงการที่ท้าทายความสามารถคุณอาจจะทำร่วมร่วมกับเพื่อนก็ได้ นะคะร่วมกับเพื่อนก็ได้แต่ความคิดความอ่านต้องเป็นคุณตัดสินใจเองคนเดียวนะเพราะคุณจะเป็นคนที่มีความรอบคอบละเอียดรอบคอบมากกว่าแต่ถ้ามาร่วมกันตัดสินใจมันจะเกิดความลังเลโลเลเกิดขึ้นให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักที่จะเป็นรักสามเศร้าด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดราศีพฤษภเพราะเป็นจังหวะมีเสน่ห์คนมองว่าคุณมีเงินจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็มีไพ่ใบสุดท้ายบอกถึงว่า Emperor Emperor เขาบอกว่ามีความมั่นคงมากนะคะมีความมั่นคงมากมีความเด็ดขาดในตัวค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมีความเป็นผู้นำ นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายมีความเป็นผู้นำมากคุณค่อนข้างเผด็จการบ้าอำนาจไปสักนิดนึงพูดคำไหนเป็นคำนั้นแต่บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างทำแล้วมันประสบความสำเร็จได้ทำแล้วมันดีได้นะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียว แล้วก็ดีตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะต้องบอกก่อนนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักถ้าเป็นเรื่องความรักเนี่ยก็ต้องบอกบอกก่อนว่า ถ้าคุณชอบคนที่เด็กกว่ามันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณชอบคนที่อายุมากกว่าเขาจะ support ดูแลคุณได้จะทำให้คุณได้รับความสุขความสะดวกสบายนะคะส่วนถ้าไพ่ใบนี้เป็นผู้ชายจะเป็นผู้ชายที่บ้าอำนาจแต่ถ้าไพ่ใบนี้เป็นผู้หญิงจะเป็นผู้หญิงที่ทำงานเหมือนผู้ชายนะคะมีนิสัยคล้ายๆผู้ชาย ไพ่ใบสรุปใบสุดท้ายสรุปทั้งหมดว่าชาวราศี พฤษภหรือลัคนาพฤษภจะเป็นอย่างไรได้ไพ่ เอ่อ อัศวินดาบอัศวินดาบเขาบอกว่าเป็นช่วงของการบ้างานเหนื่อยงาน อาจจะมีเกณฑ์ของการที่ต้องออกไปสู้ไปลุยกับงานอยู่ตลอดเวลาแต่งานของคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาได้ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักอย่างที่มาดามก็บอกไปแล้วการงานโอเคดีดีตลอดการเงินจะเริ่มดีก็มีการเงินก็มีความมั่นคงเพราะว่าการงานคุณมั่นคงการเงินคุณก็ดีตามไปด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ส่วนเรื่องความรักความรักต้องให้ระมัดระวังไงอย่างที่มาดามบอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นการมีเสน่ห์มันจึงดึงดูดคนเข้ามาหลากหลายอยู่ที่ตัวคุณจะตัดสินใจผิดหรือถูกการผิดศีลข้อสามจะทำให้ชีวิตจมดิ่งชีวิตคนบางคนไปดูดวงบอกไหนบอกดวงจะดีทำไมมันไม่เห็นดีเลยคุณไปผิดศีลข้อสามซะนี่มันก็เลยทำให้สะดุดติดขัดเกิดขึ้น ถ้ามาดูเรื่องสุขภาพสุขภาพในที่นี้เขาบอกว่าวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะคะปัญหาเรื่องสุขภาพไม่มีแต่ถ้าเกิดว่าถามถึงว่าคนที่อายุ สี่สิบอัพห้าสิบอัพถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนนะคะส่วนผู้ชายก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากบวมโต หรือไม่ก็ เกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายอย่างเช่น เบาหวานโรคไตนะคะ ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือด ส่วนผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม ให้ระวังเกี่ยวกับ เอ่อ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งด้วยนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นทุกคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเป็นเกิดขึ้น หรือบางคนอาจจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะผิดปกติ อย่ามัวรอไปตรวจซะ แล้วถ้ามันเจอเร็ว มันก็จะทำให้หมอควบคุมได้ เราก็ไม่เดือดร้อน แต่ถ้ามันเจอช้าหมอควบคุมไม่ได้ ให้คีโมแล้วชีวิตเปลี่ยนนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนไพ่โคโคโลโนะหรือว่าสนใจจะเรียนไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากที่จะ เอ่อเช็คดวงกับมาดาม อยากให้ไพ่ อยากบอกอะไรคุณนะคะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งถึงปลายปีว่ามีอะไรที่จะต้องบอกบ้าง เช็คที่มันเป็นดวงของคุณเองเลย ทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ค่าครูรับไหวเราก็ดูกันไป ถ้าค่าครูรับไม่ไหว ก็ดูแบบ ส่วนเอ่อดูแบบโดยรวมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ มันก็แม่นอยู่นะ หลายคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะอยู่นะว่ามันแม่นนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูกับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ